10 สิ่งที่สายฟรีไม่ควรพลาด ไปดูกันก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 552 นะครับผมเป็น ID สายฟรีของเต๋าเชนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกว่า 10 สิ่งที่สายฟรีไม่ควรพลาดนะทุกคนนะสิ่งที่หนึ่งเลยสำคัญที่สุดทุกคนตั๋วดำ เราต้องซื้อให้ครบนะผมตั๋วดำมันจะมาทุกต้นเดือนกับกลางเดือนนะผมมันจะมารอบละ36ใบทุกคนนะจะอยู่ที่ 7,000 กว่าเพชรนะเราต้องจัดสรรเพชรในการเก็บไว้ซื้อตั๋วดำนะครับผมอันนี้คือสิ่งอย่างแรกนะทุกคนนะส่วนอย่างที่2ครับผมอย่างที่2มาดูตรงโซนร้านค้าทุกคนอย่างที่2ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมเป็นไอ้ตรงแพ็คตั๋วอาวุธทุกคนมันจะมาเดือนละ2แพ็คครับผมอยู่ที่ 1,888 เพชรนะครับผมก็คือต้องซื้อนะครับผมสิ่งนี้ทุกคนนะห้ามพลาดนะสายฟรีห้ามพลาดนะทุกคนนะ ส่วนสิ่งที่3ครับผมสิ่งที่3ผมจะให้ทุกคนมองเป็นการที่เราห้ามเวลตามเวลโลกทุกคนคืออยากให้เวลเราเกาะกลุ่มกับเวลโลกนะมาดูตรงนี้ทุกคนว่าเวลโลกเป็นยังไงเวลโลกดูตรงที่ผ่านด่านครับทุกคนคือเราเอาเกาะกลุ่มนะทุกคนนะไม่ใช่แบบว่าบางคนตัวบั๊กอาจจะโดดนะสมมติว่าอย่างจานน็อตเงี้ยคนเหนือจะเวล85จานน็อตอาจจะเป็นตัวบั๊กอาจจะโดดไป88 89อันนี้คือเราไม่ต้องไปสนใจตัวบั๊กนะทุกคนนะเราสนใจเกาะกลุ่มกับเวลโลกนะซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์52อะเวลโลกส่วนมากจะอยู่ที่เวล89แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่เวล88ครึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคทุกคนถือว่าเป็นสายฟรีที่เกาะกลุ่มกันไปได้ดีนะครับผมก็คือเราต้องดูที่เวลด้วยนะทุกคนนะยิ่งเราตาม พวกตัวบั๊กหรือสายเติมทันเยอะขึ้นเท่าไหร่เราก็มีโอกาสที่จะเก่งขึ้นเท่านั้นนะครับผมส่วนสิ่งที่4ทุกคนสิ่งที่4คือการวางแผนการใช้พลังงานในแต่ละวันครับผมการวางแผนในการใช้พลังงานในแต่ละวันนะทุกคนคือเราต้องมาดูเว้ยส่วนมากอะถ้าคนที่แบบว่ามีพวกตาเนี่ยเหลือๆแล้วอะก็ไม่ต้องไปฟาร์มพวกตาตรงนี้นะครับผมก็คือมาฟาร์มเอาโฟกัสที่ตัวละครที่เราจะปั้นเลยนะทุกคนนะคือตาตรงเนี้ยบางทีถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้หรืออย่างเนี้ยแบบว่าถ้ามันล้นๆอะอย่างผมต้องพูดว่าใน ID เซิร์ฟเก่าแล้วกันตาพวกเนี้ยจะล้นนะทุกคนนะเราก็ไม่ต้องไปสนใจฟาร์มพวกนี้นะทุกคนนะเราต้องจัดสรรพลังงานใช้ให้คุ้มในแต่ละวันนะผมสายฟรีนะทุกคนนะ ส่วนสิ่งที่5ผมสิ่งที่5ผมจะมองที่กระป๋องม่วงทุกคนกระป๋องม่วงนะลงอะไรคุ้มที่สุดในสายฟรี ผมแนะนำนะที่ผมลงแน่ๆเลยคือผมจะลงทักษะก่อนสำหรับกระป๋องม่วงนะทุกคนนะผมจะลงไว้ทักษะก่อนนะสำหรับสายฟรีนะแล้วถ้าเราฟาร์มทักษะเสร็จหมดแล้วผมก็จะมาลงหาของในฝันร้ายนะผมเราจะไม่ไปดูท้าสู้นี้นะทุกคนนะเราจะลงหาของในฝันร้ายไม่ก็ท้าสู้ราชาเท่านั้นนะครับผมเพื่อมันจะอาจจะมีโอกาส drop ของทอง drop ไอเศษของแดงนะครับผมประมาณนี้ทุกคนนะไปกี่ข้อแล้วไปกี่ข้อแล้วข้อที่7เลยป่ะข้อที่7ทุกคนคือการดองเพชรนะครับผมข้อที่7คือการดองเพชรอย่างที่ผมบอกทุกคนพลังงานนะครับผมไอตรงกงล้อรายวันนะทุกคนเราจะเอาพลังงานถึงแค่เวล60นะครับผมแล้วก็เพชรนะเราต้องเอาตั้งแต่เวล60เป็นต้นไปนะทุกคนนะ แล้วก็พยายามไม่เอาเพชรไปใช้ฟุ่มเฟือยหรือการซื้อตั๋วดงตั๋วแดงนะครับผมคือเพชรเราจะอย่างที่ผมบอกอะเพชรเราใช้แค่ไม่กี่อย่างทุกคนนะซื้อตั๋วอาวุธแล้วก็ซื้อตั๋วดำนะครับผมสำหรับเพชรที่ผมใช้ทุกคนนะแล้วก็ในการรีค่ารีของอะไรประมาณนี้นะ ที่บอกว่าไม่ใช่สิ้นเปลืองคือบางคนอาจจะเอาเพชรเนี่ยทุกคนไปรีการ์ดบงการ์ด buff นะซึ่งสายฟรีไม่ต้องใช้เพชรขนาดนั้นนะผมในการรีหาพวกนี้ทุกคนนะ มาผมข้อที่8ทุกคนข้อที่8ข้อนี้สำคัญนะผมคือการวางแผน ทุกคนอย่างผมใน ID ผมนะผมวางแผนไว้นะว่าผมจะเอาเป็นทัตสึมากิโซนิกแล้วก็จะเอาเป็นซุยริวครับผมแล้วก็ถ้าดวงดีจริงๆน่าจะได้โบลอสอีกตัวหนึ่งนะซึ่ง ID ทุกคนนะก็จะเป็น4 UR นะผมคือถือว่าตึงมากๆนะทุกคนนะหรือว่าอาจจะข้ามโบลอสแล้วไปเอากระบองเหล็กหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะผมแต่ตัวคอผมก็ไม่อยากให้ข้ามมันทุกคนนะ ประมาณนี้ผม และข้อที่9ผมข้อสำคัญเลยทุกคนนะข้อนี้นะครับผมเราอย่า พลาดในการเล่นในแต่ละวันทุกคนสมมติถ้าสายฟรีเนี่ยพลาดเล่นไปแค่1วันเนี่ยทุกคนผมบอกเลยว่าเสียหายมากครับผมคือทรัพยากรก็หายเวลก็ตามครับผมในการอัพตัวละครก็ช้าผมคือช้าสุดๆเลยทุกคนนะ แบบช้ามากๆนะสำหรับข้อที่9นี้ทุกคนนะและข้อที่10ครับผมคือความอดทนทุกคนสายฟรีเราต้องมีความอดทนมากๆครับผมเพราะว่า เราเป็นสายที่เราต้องดองตั๋วดำดองตั๋วอาวุธแล้วก็ต้องรอเวลาทุกคนว่าจะเก่งนะหรือบางทีตัว PVP เราครบตัว UR เราครบเราอาจจะสู้สายเติมที่บักไม่ได้จริงๆก็ต้องทนนะครับผมเพราะว่า มันมีข้อจำกัดทางในเกมคือมันเป็นของแดงก็มาแล้วก็เป็นการอัพดาวก็มีทุกคนคือมันเป็นข้อจำกัดเยอะนะครับผมผมแถมอีกข้อนึงนะทุกคนนะเป็นข้อ11นะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมอาจจะข้ามข้อไหนไปหรือเปล่านะผมแถมอีกข้อนึงเป็นข้อ11นะคือการดองทรัพยากรทุกคนอย่างผมเนี่ยผมจะเก็บทรัพยากรไปใช้อย่างจำเป็นมากๆนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นการอัพดาวผมตั๋ว supply นะตั๋ว supply ผมจะไว้สุ่มตอนคอโบล้อเท่านั้นนะครับผมไอตั๋ว supply นั่นนะส่วนกราฟดาวเนี่ยผมจะดองให้ครบ200ใบแล้วค่อยสุ่มนะผมเพราะมันจะมี rate up อย่างที่ผมเคยแจ้งใน ไอคลิปที่แล้วมั้ง ที่บอกว่าเวลา rate up มาทุกคนมันจะมีกิจกรรมให้เราทำใช่ไหมสมมติถ้าเราสุ่มถึง100ใบมันก็จะได้ของรางวัลตามที่เราสุ่มไปซึ่งมันจะจำกัดประมาณ200ใบทุกคนและสมมติถ้าเรามีไม่ถึง200ใบเราไปสุ่มก่อนผมมองว่ามันเป็นการเสียทรัพยากรโดยใช้เหตุนะและตอนนี้ผมก็ยังไม่รีบดันพลังอะไรด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมตัว supply room ผมมี232ใบนะทุกคนนะคือดองไว้รอ rate อย่างเดียวนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ พลังถามว่าตามจาก top เซิร์ฟมากไหมก็ตามมา2ล้านครับผมก็ไม่มากทุกคนผมมองไม่ได้มากนะส่วนใหญ่คือพลังที่เขาดันกันนำๆคือมันอยู่ที่กลยุทธ์ทุกคนและซึ่งกลยุทธ์ผมก็ไม่ไปแข่งใครอยู่แล้วเพราะว่า เราต้องเตรียมตัวทุกคนนะว่าดวงเราเกลือทุกคนดูเลย <laughs> คนอื่นเขาไปสีทองแบบว่าสีทองสีม่วงกันแล้วเรายังอยู่สีแบบนี้กันเลยทุกคนเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วว่าเราเกลือนะผมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาเพชรนะไปลงกับตรงนี้ ผมไม่แนะนำนะให้เอาเพชรไปลงกับตัวอาวุธนะทุกคนนะไม่แนะนำเลยครับผมเพราะว่ามันสิ้นเปลืองครับผมช่วงต้นเกมนะแต่ถ้า late game ได้นะ late game ถือว่าได้ครับผมถ้าเพชรเราเหลือจริงๆนะ late game เราก็จัดไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนนะมาวันนี้ผมก็จะเปิดของดองและการเซตแฟตนะซึ่งตอนนี้โซนิกผมอ่ะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ。
มันไม่มีเซต ก่อนไปรับชมต่อผมขอฝากเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest ของผมก่อนนะครับผมวันนี้ผมลง ID เป็นจำนวนมาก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 เลยนะทุกคนนะขอขัดเวลาแป๊บหนึ่งไปดูกัน
กำลังมองหาเว็บสุ่มรหัสเกมหรือเว็บซื้อรหัสเกมอยู่ใช่ไหมคุณเองมาถูกทางแล้วน้อง กดเข้าที่เริ่มต้นใช้งานวันนี้พี่ขอเสนอเว็บ TCS Shop หรือเต่าเช Shop ในเว็บนะครับผมมีทั้ง ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุด หรือจะเป็น ID ที่พร้อมเล่นนะน้องๆนะหรือจะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมมีแบบมากมายทุกคนนะมาดูที่กล่องสุ่มก่อนเลยกล่องสุ่มตอนนี้พี่ลงเป็นกล่องสุ่ม ID สายเติมนะ 20,000 บาทนะยอดเติมนะน้องๆนะกล่องสุ่มแค่กล่องละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือจะเป็นกล่องสุ่มแพลตินัมนะครับผมของรางวัลก็ประมาณนี้ทุกคนนะหรือจะเป็นกล่องสุ่มโกของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับผมหรือสำหรับใครอยากได้ ID เลยก็ไปดูที่ ID สุดเทพนะทุกคนนะนี่ ID สุดเทพเพิ่งลงไปแบบสวยๆทุกคนนะก็สามารถไปจัดกันได้นะครับผมและใครอยากได้โค้ดฟรีก็สามารถทักมาที่กดที่ช่องทางการติดต่อนะแล้วมันก็เด้งมาที่ Facebook พี่แล้วเอาโค้ดฟรีไปกรอกตรงที่กรอกโค้ดนะครับผมนะโค้ดฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับผมขอฝากเว็บพี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเองด้วยนะครับผมก่อนสุ่มคิดดูดีก่อนนะน้องนะเพราะเว็บพี่มันมีเกลือนะครับผมไปละจู้
แฟตเลยเว้ยทุกคนไอกิจกรรมนี้ถือว่าดีนะผมพาไปดูก่อนกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมที่ละลายกระป๋องม่วงทุกคนนะนี่กิจกรรมไหนละลายกระป๋องม่วงผมก็ซัดไปเลยทุกคนนะคือเราจะซัดหาแต่นี้นะผมจะเอาให้หมดอ่ะผมจะเอาให้หมดอ่ะทุกคนผมซื้อเพิ่มนะผมบอกก่อนว่าผมซื้อนี่เพิ่มนะทุกคนนะไอแพ็คพิเศษรายสัปดาห์นะเพราะมันจะได้กระป๋องม่วงผมมองว่าคุ้มในแพ็คนี้ทุกคนนะแล้วก็อัดป๋องม่วง125นะสำหรับ
見逃してや
ID ทุก ID ของผมอะทุก ID ของผมมี540 55 552นะผมอัดแบบนี้ทุก ID นะผมเพื่อผมจะมาหาเซตแฟตนะทุกคนนะเซตแฟตผมก็อยากได้มากๆนะเป็นความเร็วโจมตีทุกคนนะเพราะว่าตอนเนี้ยโซนิกผมแบบไม่มีเซตแฟตใส่นะมีแต่เซตนักบวชนะเซตนักบวชก็มีแค่2ชิ้นนะมาดูที่ความเร็วกัน
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったのに。
เซตนักบวชมี2ชิ้นนะนี่เห็นไหมเป็นป้องกันด้วยทุกคนนะแล้วก็ไม่มีเลยไม่มีเซตนักบวชเลยเห็นปะ นี่ผมขอดูเลยมีนักบวชอีกเซตหนึ่งเป็นสี ง่างๆมีเซตแฟตอันหนึ่งแต่เป็น HP ว่ะทุกคนเป็นเซตแฟตเป็น HP นะแล้วก็เป็น HP โอ้โหเป็น HP ส่วนมากเป็น HP อ่ะทุกคนก็ขาดอยู่อ่ะเฮ้ยมันก็ไม่ขาดนะมันก็ขาดแค่ชิ้นเดียวอ่ะทุกคนเอาอ่ะเซตแฟตสีม่วงมันก็ขาดแค่ชิ้นเดียวอ่ะทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ไหมเอาต้องเอาเป็นเขาเรียกว่าเครื่องประดับนะเครื่องประดับนะผมอยากรู้ว่ามันจะได้เป็นโจมตีความเร็วหรือว่าหวังนะโจมตีความเร็วเซตแฟตนะทุกคนนะเอาเปิดทีละ8หรือเปิดทีละ1เดี๋ยวเปิดทีละ1ดีกว่าเพื่อความเร้าใจ บึ๊บ ชิ้นแรกผ้าคลุมอ่ะทุกคนผ้าคลุมผมได้นะอันนี้ผ้าคลุมผมต้องการนะเป็นโจมตีความเร็วนะทุกคนนะฟึบโอ้ย ป้องกันโจมตีสภาพทุกคนมาต่อไปผมชิ้นที่2ฟึบอุ้ยเอาว่ะทุกคนเอาว่ะเฮ้ยเราตามหาผ้าคลุมอยู่มันมาแล้วแบบทุกคนผ้าคลุมขอโจมตีความเร็วนะครับผมขอโจมตีความเร็วเท่านั้น โอ้โหโจมตีที ทำได้มันก็ได้อยู่แต่โอ้ยอยากได้ความเร็วว่ะ ชิ้นที่3ผมบึ๊บโอ้ผ้าคลุมอีกเลย ขอเป็นความเร็วนะผมขอเป็นความเร็วนะฟึบโอ้โหป้องกันเชี่ยกูไม่ใช่แล้วเปิด tier 2ดิทุกคน เปิด tier 2แล้วเปิด tier 1แม่งเกลือจัดเลยทุกคนเปิด tier 2นะ แล้วก็เปิด tier 3รอบหน้าเลยนะรอบหน้าเปิด3รอบนี้เปิด2กัน ฟึบอุ้ยเอาว่ะทุกคนเปิด tier 2แม่งมาว่ะ มีผ้าคลุมที่ผมต้องการเนี่ยทุกคนดูเสื้อกัน โอ้โหโจมตี HP อีกแล้วทุกคนดูผ้าคลุมสำคัญที่ผ้าคลุมนะฟึบโอ้โห HP ความเร็วเฮ้ยถือว่าได้นะถือผมต้องการเลยเนี่ยผมว่าผมต้องการเลยทุกคนผมว่าเปิด tier 2มันมาว่ะ ผมขอเปิด tier ไหนลอง test นะทุกคนนะแล้วลองทุกคนลองไปทำตามนะว่าเปิด tier 1เปิด tier 2เปิด tier 3อันไหนดีกว่ากันนะทุกคนไปทำตามมาได้นะผมไปดู ฟึบโอ้โหเปิด tier 3ไม่ได้อันเดียวเปิด tier 2ดีกว่าทุกคนดูผ้าคลุม ไม่สนใจทุกคนดูรองเท้าโอ้ยดูเสื้อขอเป็นโจมตีความเร็ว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 โอ้โหโจมตีป้องกันโอเคเป็นประมาณนี้ทุกคนนะผมน่าจะต้องรีของโซนิกว่ะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ผมขอดูก่อนตอนนี้โซนิกความเร็ว
見逃してやってもよかったんだがよ。
731นะสมมติถ้าเราใส่เซตแฟตครบเซตใช่ไหม เซตแฟตครบเซตอ่ะใส่ไป ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ไปเซตแฟตนะครับผม เป็น HP แล้วตรงนี้ก็ใส่ไปเป็นเซตแฟตนะครับผมใส่แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ไปทุกคนเป็นเซตแฟตที่เราเพิ่งได้มาผมโอ้โหตรงนี้ครบเซตทุกคนเป็นเท่าไหร่676 676ถ้าเราอัดดาวน่าจะเร็วกว่านี้ปะเนี่ยเรามีดาวนะทุกคน ตอนนี้เรามีดาวเราอัดไปทุกอย่างอะสมมติถ้าเราอัดดาวใช่ไหมมันเพิ่มเท่าไหร่อะผมอยากรู้เพิ่ม tier 7 7อันนี้เพิ่ม tier 7อันนี้เพิ่ม8อันนี้เพิ่ม tier 8อาจจะเพิ่มไป16 16 32 32อุ้ยผมว่าเกินแล้วทุกคนเกินที่ผมตั้งไว้แล้วผมเอาเป็นเซตนี้ดีกว่าถือว่าสวยกว่าเอาเป็นเซตนี้ดีกว่าสำหรับเซตแฟตของผมนะ ประมาณนี้ทุกคนก็ถือว่าดวงดีนะสำหรับ ID นี้นะผมก็ถือว่าดวงดีทุกคนนะ อาจจะเป็นเพราะพวกคุณกดไลค์ผมกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พวกเองดีกว่าแหมพวกคุณสภาพเรา
俺は強者しか認めない。
<laughs> ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ทุกคนเราก็ได้เซตแฟตครบเซตแล้วนะทุกคนนะสำหรับ รอบนี้นะก็ถือว่าดีครับผม
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ตอนนี้ก็ขาดสีทองอีก 2เซตนะแต่ตามจริงก็อยากได้เป็นความเร็วมากกว่า <laughs> อยากได้เป็นโจมตีความเร็วมากกว่าแต่เป็น
見逃してやってもよかったんだが。
HP ไม่เป็นไรครับผม ไม่ซีเรียสแล้วทุกคนนะพอเซตแฟตตอนนี้ก็มีโบนัส speed 2แถวนะผมก็ อนาคตก็ต้องรีให้ได้3แถวอะครับผมก็รอดูกันทุกคนนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมกันด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องจานน็อตกันด้วยทุกคนนะใครรู้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์55นะผมในดีจานน็อตก็ไปกดติดตามช่องจานน็อตกันไว้นะผมขึ้นรูปไปดูนี่นะครับผมนะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน